สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่ปลาวาฬอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำ task เนาะข้อ 45 นะคะ Facebook ทำคลิปโปรโมทก็ได้เงินจริงเหรอ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ข้อนี้ได้ทำจบนะ เราได้คอมมิชชั่น task ตั้ง 100 คอมมิชชั่นเลยนะ ไปดูกันค่ะ ข้อนี้นะ เราจะต้องมีเพื่อน สรุปแล้วยังไง ไหนดูรายละเอียดดิ ดูรายละเอียดก่อนสิ มันจะมีสคริปต์ด้วยเนาะ ใครเคยโดนหลอกให้โปรโมทฟรีๆแล้วไม่ได้อะไรมาเลยบ้าง อ๋อ ไม่ต้องเศร้า มาโปรโมทชิดะกับ Selection บอกเลยได้จริง โปรโมทได้ทุกวัน มีเงินเข้า 2,000 บาททุกวัน โอเค อันนี้เราจะต้องทำคลิปเนาะ ทำคลิปมาที่ photo มาตรงนี้ มานี่เสร็จปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  อ๋อ ปุ่มแชร์ โอเค อันนี้เป็นในเฟซนะทุกคน เฟซบุ๊กจ้ะ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก แต่ว่าเราจะต้องอัดคลิปก่อนเนาะ โอเคเลย จะเข้าใจ โอเคค่ะ วิธีการทำของแม่ปลาวาฬนะคะ แม่ปลาวาฬจะไปอัดคลิปก่อนนะคะทุกคน ไป จะใช้ TikTok เลยนะ ขอทำแบบนี้เนาะ พาทำให้เห็นเลยอ่ะ โอเค โอ้โห ดูดิหน้าสดมากๆเลยอะ
โอเค แม่ปลาวาฬจะมาทำคลิปในช่อง TikTok ก่อนนะคะ ให้เราเลือกที่ 60 วินาทีนะคะ ทีนี้เราก็ท่องสคริปต์ให้ขึ้นใจเนาะถ้าจำไม่ได้ก็พูดไปแล้วก็กดได้เนาะโอเคเลยจะเริ่มแล้วนะ ใครเคยโดนหลอกให้โปรโมทฟรีๆ ใครที่เคยโดนหลอกให้โปรโมทฟรีๆแล้วไม่ได้อะไรเลยบ้าง จากนั้นเราก็กดเบรกนะคะ กดเบรกเนาะ แล้วก็พูดต่อ โอเค ไม่ต้องเศร้านะ มาโปรโมทชิดะกับ Selection บอกเลยได้จริง โปรโมทได้ทุกวัน มีข้าวกับข้าวเข้าทุกวันเลย มีภาพมีคลิปให้พร้อมด้วยนะ แค่โพสต์ง่ายสุดๆ และที่สำคัญนะ ถอนได้ทุกวันด้วย ถอนจริงตามที่ได้ด้วย โคตรปังอ่ะ สนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ใครที่เคยโดนหลอกให้โปรโมทฟรีๆ
โอเค ทีนี้ก็จะกดเสร็จสิ้นค่ะ กดถัดไป อันนี้เราโพสต์ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะแม่ปานก็จะวางแคปชั่นให้เผยวิธีสร้างอาชีพโอเค ไปแล้วนะ อันเนี้ย
ใครที่เคยโดนหลอกให้
กดโพสต์ไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้ประมวลวิดีโอให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
สนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย
เรียบร้อยค่ะ กดหัวใจกดคอมเมนต์หน่อยนะคะ ยินดีแนะนำนี่ยินดีแนะนำค่ะ
ต้องเศร้านะ
จากนั้นเราก็จะมาที่จุดไข่ปลา3จุดนะคะ มาคัดลอกลิงก์
มีค่ากับข้าวให้
คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วไปไหนจออันเนี้ย จะต้องไปลบลายน้ำก่อนนะคะ เพราะว่า โจทย์ข้อนี้คือให้ทำลง เฟซใช่ปะเนาะ เราจะมาที่ Google ค่ะไปลบลายน้ำนะคะ ลบลายน้ำ TikTok ค่ะ มาที่ SnapTik นะคะ แถบสีดำๆตรงนี้นะ แล้วกดวางลิงก์เลยค่ะเห็นไหม แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดสีเขียวค่ะ ดาวน์โหลดสีเขียวเสร็จแล้ว มาที่ดาวน์โหลดสีน้ำเงินต่อค่ะ ถ้าโฆษณาขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราปิดไปเลย ให้เรามาดูตรงนี้ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ละ ป่ะทีนี้เราจะไปที่นี่กันค่ะ ออกไปที่หน้าเฟซนะคะ ทีนี้เนาะป่ะแต่ก่อนจะออกไปหน้าเฟซนะ แม่ปานขอคัดลอกแคปชั่น แฮชแท็กแฮชแท็กเอาแฮชแท็กไปเลย นะคะ นี่แฮชแท็กจ้าเอาแฮชแท็กนะคะปั๊บปั๊บ คัดลอกเลยจ้ะ อันนี้มาที่นี่ปั๊บเสร็จแล้ว ไปที่สาธารณะเนาะ อันนี้เหมือนกับว่าไม่ได้ทำในรีวนะ อันเนี้ยไม่ได้ทำในคลิปรีวเนาะ มาที่โพสต์ปกตินี่สังเกตนะ เนี่ยเครื่องหมายบวกมาโพสต์ปกติโพสต์ปกติเสร็จแล้ว นี่จ้ะ ไม่ได้ทำรีวเนาะ พอเราโพสต์ตั้งให้เป็นสาธารณะเสร็จแล้วแล้วก็มากดที่ปุ่มแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วก็มาส่งได้เลยนี่อ่ะป่ะทีนี้เราจะออกไปที่หน้า Facebook กันค่ะ มานี่เลยจ้ามาแล้วมาแล้วอ่ะมานี่เลยนี่เห็นไหม มาเลือกตรงนี้ค่ะนี่คลิปวิดีโอที่เราทำเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้นี่เลยค่ะ ไม่อันนี้สร้างโพสต์แทนเราไม่ได้ทำคลิปเร็ว อันนี้ก็วางแคปชั่นเลยนะคะ จ้ะ
เปิดรับนะคะ เปิดรับ เปิดรับนักโปรโมทดีกว่านะคะ นักโปรโมทนี่ โปรโมท สินค้าเบิ้ลนี่ สินค้าเบิ้ลอ่ะโอเค บอใบไม้กับยอยักษ์อยู่ใกล้กันเนาะอ่ะสินค้าเบิ้ลแม่ปานจะเอาประมาณนี้นะคะปั๊บนี่ แล้วก็กดถัดไปแล้วค่ะ เปิดรับนักโปรโมทสินค้าเบิ้ลนี่ กดถัดไป แล้วก็กดโพสต์ รอสักครู่ค่ะ มาแล้วค่ะ
ใครที่เคยโดนหลอกให้โปรโมทฟรีๆแล้วไม่ได้อะไรเลยบ้าง
ทีนี้ กดหัวใจคลิปตัวเองหน่อยจ้ะ
ไม่ต้องเศร้านะบอก
โอเค ไปที่ story ค่ะ แม่ปานจะแชร์ story ซะหน่อยนะคะ นี่
ที่ดังกับ selection บอกเลยได้นี้
แล้วก็มาที่ปุ่มแชร์อีกก็ได้ค่ะ มาคัดลอกลิงก์นะคะ
โปรโมทได้ทุกวัน
ไปส่งงานได้เลยค่ะ มาข้อ 45 เนาะกดส่ง Daily Task จ้า นี่เลยจ้า วางแถวข้างบนเสร็จ ส่ง Daily Task กลับสู่ My Daily Task เห็นไหมส่งแล้วค่ะ ข้อ 45 นะคะ รอตรวจสอบ ถ้าข้อนี้ผ่านนะคะ ถูกต้องตามเงื่อนไขของ selection เราก็จะได้ 100 commission task เลยทีเดียวค่ะไปทำเล่นๆทำขำๆไปนะคะ แต่ถ้าทำจริงจังแล้วก็โอ้โห เป็นรายได้มหาศาลเลยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เรื่องอะไรก็เข้าเรียนรู้นะคะ เกาะติดที่ประชุมนะคะ เกาะติดห้องเรียนรู้ห้องซูมเนาะ แล้วก็ถามที่ปรึกษาค่ะ มันจะทำให้เราเข้าใจระบบการใช้เครื่องมือนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้กับเราในยุคออนไลน์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ